สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Lord Mobile Thailand ทุกท่านนะครับ พบกันอีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้เรามาดูอัปเดตใหม่นะครับ เกี่ยวกับเอ่อ Santuary นะครับ แล้วก็การใช้ Resource หรือทรัพยากรแบบ auto นะครับ Speed Up แบบ auto แล้วว่าการเปลี่ยนแปลงของแม่ทัพเวลาโดนจับนะครับ แล้วก็จะมี Building ยู ไอ Update นี่น่าจะเป็นแบบว่าเป็นหน้าจอที่มันเปลี่ยนไปเท่านั้นเองนะครับ เริ่มอย่างแรกเลยครับ Building Santuary นะครับ คือเป็นสิ่งก่อสร้างใหม่นะฮะ Santuary เนี่ยมันเหมือนจะเป็นเหมือนแบบเป็นโรงพยาบาลอันที่สองนะฮะ มันจะเอาทหารที่ล้นจากโรงพยาบาลหรือ Infirmary เนี่ยส่งเข้ามาตรงนี้ส่วนหนึ่งนะฮะ เลเวลที่อัพมันก็จะเหมือนกับโรงพยาบาลนะครับ มันจะมีการอัพเลเวลที่ตามเลเวลบ้านนะฮะ เลเวลยี่สิบห้าก็จะใส่ได้เยอะขึ้น ทีเนี้ยตรงเนี้ยมันจะเป็นตึกใหม่ที่เกิดขึ้นมานะฮะ ในบ้านเวลาอัปเดตมาเนี่ยมันจะเป็นตึกนี้ขึ้นมานะฮะ ทีเนี้ย quest เนี่ยไม่ใช่ quest สิ ตัว Santuary เนี่ยมันจะมีข้อแม้ครับ คือมันสามารถชุบชีวิตทหารที่ตายได้ แต่ทีเนี้ยมันต้องทำ quest นะฮะ มันเป็น task ก็คือเหมือนเป็นกิจกรรมให้ทำทุกวันนะฮะ ซึ่งมันจะมีแต้มนะฮะ แล้วก็จะมี point ที่เด้งขึ้นมาต่อชั่วโมง คือ เจ็ดร้อย นาทีเนี่ย เห็นไหมฮะ เจ็ดร้อยสามสิบ ต่อ หนึ่งชั่วโมง <coughs> ขออภัยนะฮะ ทีนี้เนี่ย ทางซ้ายเนี่ยแถวกลางนะครับ เลเวล ยี่สิบ เนี่ยมันจะเด้งอยู่ แปดร้อยแปดสิบ นะฮะ แล้วก็จะน่าจะรักษาทหารได้อยู่ทางด้านขวานะครับ จำนวนกี่แสนตัวก็ว่ากันไปนะ ทีเนี้ยมันจะคล้ายๆ Infirmary แต่ทีเนี้ย เอ่อ ไอตัว ตัวที่เอามาใช้รักษาเนี่ยฮะ มันมีสิทธิ์หมดไปนะฮะ ถ้าทหารเข้าไปเยอะ มันก็มีสิทธิ์หมดไป ตรงเนี้ยมันจะมีบอกเลยฮะ reset daily at กี่โมงนะฮะ สมมติว่าเราเริ่มสร้าง account ตอน สามโมง เหมือนอันนี้นะฮะ สามโมง บ่ายสามโมง เราสามารถทำ task พวกนี้ครับ ให้มันจบภายในก่อนเวลา สามโมง เพื่อเราจะได้มีไอ้ตัวนี้เก็บไว้ในการใช้รักษาทหารใน Santuary นะฮะ ซึ่งเนี่ยฮะ มันจะมีทางซ้ายคือทหารนะฮะ ที่เราถูกเก็บ ฝั่งขวาคือกดชุบชีวิตนะครับ Resurrect นั่นคือการชุบชีวิต ตรงกลางคือ Divine Task อันนี้คือ task รายวันนะฮะ สำหรับที่เราไว้กดนะ มันก็จะมีให้เลือกว่า เอ่อ ออกขุด ตีโค อะไรก็แล้วแต่นะ อันนี้คือจำนวนทหารที่เราต้องรักษา มันจะมีบอกนะฮะ ว่าต้องใช้ไอตัว devotion นะครับ หรือไอตัวที่เป็นโล่สีทองทองเนี่ย กี่ชิ้นในการรักษานะฮะ แต่ละตัวก็จะไม่เท่ากันเนี่ย กดมาปุ๊บ ทางขวาเห็นไหมฮะ ใช้อยู่ สี่ร้อยยี่สิบแปด ชิ้นนะฮะ แล้วเรามีไอไอตัวตัวรูปพระจันทร์เสี้ยวเนี่ยนะฮะ แค่ แปด อันนะ ทีเนี้ยเราก็ต้องมาดูแล้วว่า เออ เราจะเก็บ task อะไรได้บ้าง เห็นไหมฮะ มันต้องใช้ task เท่าไหร่ เราก็มาดูละ เอ้ย complete ไอ admin scroll กดเท่าไหร่ได้ เจ็ดพัน แต้ม อ่ะ ยี่สิบ แผ่นนะฮะ หรือเปิดกล่อง mastery นะฮะ หรือจะไปขุดข้าว สี่แสน ขุดอะไรจับมือ เกมเนี่ยเขาต้องการให้เรามีส่วนร่วมในเกมมากขึ้นนะฮะก็คือเข้าเกมบ่อยๆทำกิจกรรมทั้งขุดทั้งจับมือตี dark เอ่อก็คือกิจกรรมที่เราควรทำทุกวันอยู่แล้วนะฮะแต่บางคนแบบเฮ้ยโอ้โหกูไม่ว่างกูเล่นเกมนี้กะว่าแบบเข้าวันละสองครั้งก่อนนอนกับตื่นเช้า ก็จะทำตรงนี้ยากขึ้นนะฮะมันเป็นส่วนช่วยทำให้เรามีทหารได้มากขึ้นด้วยทีเนี้ยไอ้พวกสายกีฟอนสายดักสดสายอะไรเงี้ยจะมีทหารได้เยอะขึ้นเพราะโรงพยาบาลเดิมมันมีแค่หกแสนตอนเนี้ยเรามีตรงนี้ได้อีกหลายแสนอยู่เหมือนกันนะฮะยังไม่รู้ว่าเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูตอนอัปเดตจริงๆมานะกันนะ อ่ะเรามาดูสิ่งต่อไปครับสิ่งที่สอง Auto Use Resources นะฮะตัวนี้ก็คือจะเป็นการกด Auto มันจะลากทรัพยากรให้เราเลยโดยลากเผื่อนิดหนึ่งนะฮะอย่างเช่นข้าว บางคนจะมือลั่นนะครับมือลั่นลากยาวมาเปิดข้าวมาทีหนึ่งพันล้านก็มีนะฮะตัว auto เนี่ยมันจะช่วยให้เราล็อกพอดีกับทรัพยากรทุกอย่างเลยนะฮะซึ่งทรัพยากรในกระเป๋าก็จะเป็นสิ่งจำเป็นมากๆนะการกด auto ครับมันก็จะเชื่อมโยงกับนี่ฮะ สิ่งที่มาคือเราสามารถกด research ใช่ไหมฮะมันจะบอกว่าทรัพยากรขาดเท่าไหร่ยังไงนะอย่างเงี้ยอ่ะในเคสเนี่ยทองมันขาดอยู่เท่าไหร่ปกติเราต้องมานั่งกดใช่ไหมฮะกดเปิดกระเป๋าต้องมานั่งคำนวณเองว่าเฮ้ยเท่าไหร่แม่งถึงจะได้เท่านี้อันนี้กด auto ปุ๊บแม่งขึ้นเลยนะกด use มันจะบอกเลยว่าจะใช้อย่างไหนเท่าไหร่บ้างให้มันพอดีพอดีนะฮะการคำนวณ auto ทำให้เราช่วยให้เราไม่มือลั่นนะนั่นคือข้อดีของการคำนวณ auto แค่นั้นเองทำให้เราไม่มือลั่นนะฮะเห็นไหมกด auto use นะฮะมันก็จะบอกเลยว่าเฮ้ยเปิดไม้มาเท่าไหร่ดีนะฮะอย่างเคสเนี่ยผมขาดในในคลิปเนี่ยขาดไม้อยู่ประมาณ สี่แสนนะฮะ พอเรากดปุ่ม auto use เนี่ยเราไม่ต้องมานั่งลากเองว่าเอาที่ หนึ่งพันห้าร้อย อันเอาอะไรเงี้ยมันก็จะลากให้เอง auto นะฮะโดยขาดประมาณเท่าไหร่ นะนี่คือสิ่งที่จะ add เข้ามาเพิ่มเกี่ยวกับการอัปเดตใหม่นะฮะในเดือนพฤษภาคมนี้นะคือจริงๆมันควรจะมาแล้วแหละนะแต่นี่มันจะเข้ามิถุนายนอยู่แล้วนะฮะผมก็ไม่แน่ใจว่ามาวันไหนนะอันนี้ขออภัยด้วยพอดีผมได้ข้อมูลมาตรงนี้นะครับจากบอทนะ จาก helping bot นะฮะแล้วก็โอเคเรามาดูสิ่งต่อไปก่อนเลยนะฮะ speed up ก็เหมือนกันครับเป็นเคสเดียวกับ เอ่อ resources หรือทรัพยากรเมื่อกี้นะครับเป็น auto use มันจะคำนวณ speed up ให้เลยว่าเราต้องใช้อย่างละกี่อันกี่ชนิดนะฮะ อันเนี้ย ก็คือสมมุติว่ามันจะบอกเลยว่าเฮ้ยสมมุติเราจะวิจัยเนี่ยเรากด speed up เนี่ยกด auto มันจะบอกว่าใช้เท่าไหร่ถึงจะพอดีไม่ขาดไม่เกินบางคนผมเคยมือลั่นผมเคยขาดอยู่แค่ไม่กี่นาทีผมไปกดสามชั่วโมง นะฮะเคยมือลั่นครับ ฉะนั้นตัวนี้จะช่วยนะฮะมันจะคำนวณเลยว่าเฮ้ยถ้าคุณขาดอยู่สามชั่วโมงสิบเอ่อสามวันสิบหกชั่วโมงสี่สิบนาทีคุณต้องใช้เท่านี้มันจะพอดี นะฮะหรืออาจจะแบบเป๊ะๆบวกลบนิดหน่อยอะไรเงี้ยมันจะคำนวณมาให้นะ แต่นี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าถ้าขาดเศษ มันจะใช้เพชรหรือมันจะใช้อันที่มากกว่าสมมติขาดเศษอยู่สามนาทีแล้วเราไม่มีแบบสามนาทีอยู่ไม่แน่ใจมันจะใช้ห้านาทีหรือใช้เพชรนะฮะอันนี้ยังไม่รู้นะอ่ะสิ่งที่เกิดขึ้นกับการโดนแม่ทัพโดนจับนะฮะตอนเนี้ยแม่ทัพโดนจับเนี่ยปกติจะขุดช้าเดินช้าตีมอนช้า รบห่วยลงนะฮะแต่อันเนี้ย คือเกราะก็ยังอยู่นะครับถ้าที่อ่านนะฮะเกราะเกราะยังอยู่ Hero Battle Skill ก็คือฮีโร่ทั่วไปยังอยู่แต่มันจะไม่มีฮีโร่แม่ทัพที่ deploy ก็คือการส่งออกไปเช่นการตีคนเนี่ยไอ้ buff ฝั่งขวาสีเขียวจะไม่มีนะฮะจะมีแต่ buff ฝั่งซ้ายที่เป็นสีขาว คาดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะสิ่งที่เกิดขึ้นคือ Talent ยังอยู่นะเท่าที่ผมรู้นะฮะเท่าที่อ่านดูนะแต่ตอนนี้ยังไม่เดี๋ยวขออัปเดตแบบ Official อีกทีหนึ่งแล้วกันนะฮะตอนนี้อ่าเรามาดูตรงนี้ก่อนนะฮะผมใช้เอ่อในคลิปเนี่ยใช้เวลาอยู่ สิบเอ็ดจุดสี่สี่ นาทีนะฮะ <coughs> อันนี้คือแม่ทัพโดนจับนะฮะ เรียบร้อยนะครับขอ test ให้ดูนะครับว่าหลังจากแม่ทัพโดนจับนะครับแล้วเรามาดูกันว่ากดไปอีกทีหนึ่งเวลาจะเหลือเท่าไหร่นะฮะเวลาก็เหลือแบบเดียวกันครับ สิบเอ็ดจุดสี่สี่ นาทีนะฮะ สิบเอ็ดชั่วโมงสิบสี่ สี่สิบสี่ นาทีเช่นเคยนะฮะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ว่าเกิดขึ้นเวลาแม่ทัพโดนจับนะก็แค่ว่าเราจะตีไม่แรงเท่านั้นเองแต่ว่าสิ่งอื่นๆยังสามารถดำเนินต่อได้นะครับพวกวิจัยพวกอะไรน่าจะยังอยู่ นะโอเค ยู ไอ อัปเดตจริงๆไม่ค่อยมีอะไรมากครับแค่เปลี่ยนรูปแบบหน้าจอเวลาเรากดอัปเดตสิ่งต่างๆมันจะควบคู่กับ Speed Up และ Resource นะฮะก็คือสามารถเข้าไปดูแล้วกด Auto ได้แค่นั้นเองนะตัวนี้เราไม่ได้โฟกัสอะไรมากนะกันเดี๋ยวเราดูอัปเดตเต็มๆว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมไหมนะอันนี้เขาจะมีบอกแค่ว่าเฮ้ยหน้าจอมันจะเปลี่ยนแปลงไปเปลี่ยนแบบไปละมันจะบอกว่าเราจะขาดอะไรบ้างยังไงนะครับเมื่อก่อนมันจะเรียงแถวตั้งนี่แถวเรียงแถวนอนแล้วก็จะบอกว่าได้ไม้เท่าไหร่ใช้เวลาเท่าไหร่อะไรยังไงแค่นั้นเองนะฮะคือจะบอกชัดเจนโดยที่ไม่ต้องไปกดตัว I ละเมื่อก่อนต้องมานั่งกดตัว I ว่าเฮ้ยกดไปจะได้ Attack เท่าไหร่อันเนี้ยมันบอกแล้วว่าได้กดอัพต่อไปเลเวลหนึ่งได้ Attack บวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะมันจะบอกแค่คร่าวๆนะถ้าอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมก็กดตัว I เหมือนกันนะโอเค ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามผลงานนะครับขอฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับผมขอยกเครดิตทั้งหมดของคลิปนี้ให้กับทีมงานของ Helping Bot นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและกด subscribe ครับผม เอาไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับผมขอบคุณมากนะครับที่ติดตามผลงานครับสวัสดีครับ